Hungry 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 ไม่ว่าคุณจะหิวระดับไหน วันนี้ผมจะมาดับความหิวของคุณ ด้วยเมนูระดับบิ๊กแชมป์ Top Chef Thailand กับเมนูกุ้งพันหมี่กรอบ ทำยังไง ลองมาดูกันครับ
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
กุ้งพันหมี่หรือกุ้งโสร่งเป็นเมนูอาหารว่างของไทยโบราณตำรับชาววัง โดยสูตรดั้งเดิมนะครับเขาจะใช้เส้นหมี่พันเข้ากับหมูสับเหมือนกำลังนุ่งโสร่งนั่นเองนะครับแต่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปจึงมีการดัดแปลงมาใช้กุ้งแทนครับ ซึ่งหากินค่อนข้างยากแต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะชวนทุกคนมาทำเมนูของทอดกินเล่นง่ายๆนะครับอย่างเมนูกุ้งพันหมี่กรอบ ใน Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน ฮันแน่หิวกันแล้วใช่ไหมครับผมจะเริ่มจากการทำกุ้งพันหมี่กรอบก่อนนะครับพยายามคลี่เจ้าตัวเส้นหมี่ซั่วออกมาเอาให้เขาเป็นเส้นที่ยาวที่สุดแล้วไม่ให้เส้นเขาขาดนะฮะเราจะเริ่มจากหางของเขานะครับโดยใช้นิ้วโป้งบีบไว้นะค่อยๆพันเขาได้เลยครับ ไม่ต้องพันจนแน่นมากนะครับแค่ให้พอเข้ากันก็พอนะครับตรงปลายนะครับเราก็จะบี้หรือเอาไปสอดด้านใต้ให้เขาเข้ากันนะฮะแค่นี้นะครับเราก็ได้กุ้งพันหมี่กรอบง่ายๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะนำกุ้งไปทอดกันนะครับและเทคนิคที่จะทำให้กุ้งของเรากรอบสวยเป็นสีเหลืองทองนั่นก็คือ เราจะใช้น้ำมันปาล์มมรกตฝาเขียว เพราะว่าเขามีกรดไขมันอิ่มตัวสูงทนความร้อนได้สูงไม่เหม็นหืนจึงเหมาะสำหรับเมนูทอดโดยเฉพาะครับเดี๋ยวผมจะเทน้ำมันปาล์มมรกตลงในหม้อทอดแล้วรอจนเขาร้อนนะครับ พอน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วก็นำกุ้งลงทอดจนเป็นสีเหลืองทองกรอบเลยครับผม พอกุ้งเราเริ่มลอยบนน้ำมันและสีเหลืองทองสวยงามแบบนี้แล้วนะครับผมก็นำกุ้งขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับ โรยเกลือป่นเพียงเล็กน้อยครับเพื่อเพิ่มรสชาติครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกุ้งพันหมี่กรอบของเราครับ ระดับเชฟบิ๊กแล้วนะครับแค่นี้เปล่าๆไม่ได้ครับผมผมจะทำซาลซ่ามะม่วงมากินเพิ่มความสดชื่นเข้าไปในจานนี้ครับ เริ่มจากมะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะครับผมใส่หอมแขกสับละเอียดลงไปครับผักชีซอยลงไปครับเกลือครับพริกไทยครับและก็น้ำมะนาวหนึ่งลูกครับจากนั้นนะครับแล้วก็คลุกเคล้าเบาๆนะครับให้เข้ากันนะครับมันก็จะมีรสชาติหวานจากมะม่วงเปรี้ยวน้ำมะนาวสดชื่นจากผักชีนิดนึงนะฮะเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะได้ซาลซ่ามะม่วงแล้วครับผม เมนูนี้ยังขาดซอสเอาไว้จิ้มครับผมผมจะมาทำมายองเนสสดๆเป็นรส spicy mayo นะครับ เริ่มจากไข่แดงสองฟองนะครับแล้วเราตีไข่แดงจนขึ้นฟูเล็กน้อยฮะ ครับผมเราจะใช้ผ้าผูกกันนะครับเพื่อยึดโบผสมอาหารของเราไว้นะครับมือหนึ่งเราจะได้เทน้ำมันลงไปได้นะครับผมก็จะใช้น้ำมันดอกทานตะวันมรกตค่อยๆเทน้ำมันทีละนิดทีละนิดนะฮะ พอเจ้าตัวมายองเนสของเรานะครับหนืดข้นได้ที่แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะทำการปรุงรสกันนะครับผม โดยผมจะมีเกลือพริกไทยกระเทียมขูดน้ำมะนาวหนึ่งลูกครับ และซอสพริกจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันจนสีสวยงามครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับซอส spicy mayo ของเราครับ ทุกองค์ประกอบของเมนูนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งพันหมี่กรอบซาลซ่ามะม่วงและซอส spicy mayo เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับเริ่มจากซาลซ่ามะม่วงของเรานะครับใส่ลงไปตรงกลางจานเลยจากนั้นนะครับแต่งซอสรอบๆเจ้าตัวซาลซ่ามะม่วงของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เรียงกุ้งพันหมี่กรอบรอบๆได้เลยนะครับ ตกแต่งด้วยเครื่องซาลซ่าของเราเล็กน้อยครับ แค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกุ้งพันหมี่กรอบซาลซ่ามะม่วงซอส spicy mayo เห็นแล้วรู้สึก hungry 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 ไหมครับ กุ้งสดเนื้อแน่นพันด้วยเส้นหมี่ซั่วแล้วทอดในน้ำมันปาล์มมรกตจนสุกกรอบมีสีเหลืองทอง ทานคู่กับซาลซ่ามะม่วงเพื่อเพิ่มความสดชื่นและจิ้มกับซอสมาโยรสเข้มข้นกลมกล่อมใครได้กินรับรองจะติดใจแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะครับแล้วพบกันใหม่ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.